จุดแข็งที่สุดเลยของสังคมไทยเนี่ยคือเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางการยึดเหนี่ยว ผมว่าเป็นตัวที่ทำให้เราแก้ปัญหาความขัดแย้งในทางการเมืองเนี่ยได้มาโดยตลอด เราสามารถอ้างอิงแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้าเนี่ยในเรื่องของทำอย่างไรถึงจะพึ่งตนเองได้มากขึ้น แต่ที่ถามว่าจุดแข็งโดยธรรมชาติของคนไทยเนี่ยคือเรื่องของเกษตรเป็นที่เด่นเนี่ยกว่าหลาย ๆ ประเทศ เกษตรกรไทยเนี่ยมีความชำนาญในการดัดแปลงพันธุ์พืชไร่ผลไม้ของเรานั้นเนี่ยมีความโดดเด่น จุดแข็งอีกประการหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการท่องเที่ยว เรียกว่ามีความสวยงามเป็นที่นิยมเนี่ยแต่เรามีจุดเด่นที่ประเทศอื่นเนี่ยเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยไม่สามารถจะเข้ามาได้ใกล้เคียงเลย คือในแง่ของคน นิสัยของคนไทยเนี่ยนะฮะมีความอบอ้อมอารี คนต่างชาติที่มาอยู่ประเทศไทยแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่เครียดอยู่ได้สบาย คนไทยก็ต้อนรับ